โอ้ท่านประธานก็เกือบเหมือนกันนะพลาดนิดเดียวนะ อ่า
ย้ายออก
โอเคครับผมตอนนี้เรามาดู
แจ้งชื่อก่อนไหม
ก้วนยิงกันต่อครับมากันทุกคนเลยครับ ห้อนอยู่แหละโอเคทีละคนนะครับแนะนำตัวก่อนขึ้นครับแนะนำตัวหน่อย
แม่ประนอมเจ้า
แม่ประนอมจากบันดูครั
เจ้าเย
บ อ่ามาครับเสื้อตัวที่สองของ
้
G-Folk จะไปอยู่ในมือไผ่ ในกลุ่มหญิงเรามาดูครับแม่ประนอมขึ้นก่อน
ไป
แม่ประนอม
จะลงอีกได้ไหม
ฮะ
จะลงอีกได้ไหม
ไปแปลงเพศมาก่อน <laughs> ศูนย์แต้มเป็นหนึ่งคนแล้วนะฮะต่อไปคนที่สองครับแนะนำตัวครับผม
แม่ปานีค่ะ
คุณแม่ปานี
เนี่ยจะแช่ม
นี่ เมื่อกี้ได้หัน ก้วนใจเป็น ตัวอย่างละนะฮะ
แก้มือนะ
ไฟระวังไหม้นะน้อง
ใจไปแล้ว
ระวังไหม้นะน้อง
เอาละครับ
ได้อยู่ไม่
ต่อไปคนที่สามครับแนะนำตัวครับผม
จิรพัฒน์เข็มขาวค่ะ
ครับมา
ไปขวางก็เรียบร้อยแล้ว
คิดท่าได้ครับอยากแนะนำตัวแบบตั้งท่าแบบไหนได้หมด
หางานไว้ก่อน
อ่าแล้วไปพอตัวเก่าในคลิปด้วยเด้อ <laughs> อ่า โดดเลย โดดหนึ่งคนโดดหนึ่งลูกแนะนำตัวครับผม
แม่ดาราค่ะ
คุณแม่ดารานะครับ
ลูกแน่ๆเอาออกไป เอา
เอาเอาเอาลูกนั้นออกกันครับ
ออกอะป้าพรลูกใครกัน ลูกป้าป้าป้า
อ่า
แล้วออกเลย
ที่ได้
ลูกลูกไหนออกสนามแล้วก็เอาออกไปเลยนะครับ ไปแล้วได้อยู่ครับ
ค่ะ
อ่า คนต่อไปครับแนะนำตัวครับผม
ค่ะพิริยาค่ะ
พิรยาครับผมมา
กองเชียร์อยู่ข้างหลังเอ๊
โอ้โห
เข้าประตู
สวย
สวยครับสวย เลี้ยวไหม <laughs> ห้ามเลยเด้อ อ่ะคนต่อไปครับ
แม่จ้อยเจ้า
แม่จ้อยครับ
จ้อยแชมป์เจ็ดสิบ
แม่จ้อยนี่สุดยอดครับผมเล่นก้วนด้วยตะกี้นี่ฝีมือสุดยอดเลย
นี่
โอ้ยชมมาได้เลยแม่จ้อย <laughs> โอ้ ช่ำบอกว่า
เหลือแต่
ต่อฮือก่อนต่อฮือก่อนเอ่อต่อฮือหนึ่งสนาม
เหลือรองแชมป์เหลือรองแชมป์
เหลือรองแชมป์ครับแนะนำตัวครับ
โป๊ะโป๊ะ
ครูปุ๊นะครับนี่ครูปุ๊บ้านดู
ใครหัวเซเปิลเด้อ
<laughs> ไปแล้วไปแล้ว เออใครหัวไซเปิ้ลใครหัวไซเปิ้ล <laughs> ต้าเลย <laughs> ครับท่านต่อไปครับ
สมพรโรจนสโรจน์ค่ะ
แม่สมพรนะครับ อู้ งาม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 
สวยกว่าเพื่อนเลย
โอ้เอาละเอาละ ท่านต่อไปครับ
สีอ้อนเจ้า
แม่สีอ้อนนะครับมา
โ
นี่ฮะตอนนี้ กวนกวนประจายกับไปนั่งวิเคราะห์เกมกันแล้วครับตอนนี้ผิดพลาดกันตรงไหนนี่ <laughs> ต้องมาวิเคราะห์ครับ
ยายเฟยจ้า
ยายเฟยนะครับนี่ยายเฟย
ตัวเก่งนี่ตกน้ำปอมแปม
เกมนี้พิสูจน์ให้หันแล้วครับว่า
หันแน่
ฝีมือ ใครว่าเก่งๆนี่พอมาเล่นตรงนี้นี่สามารถพลาดให้กับคนที่ ด้อยกว่าได้เลยนะฮะ แล้วก็มันพลิกได้ตลอดเวลาครับ ต่อไปครับ
ค่ะ สมระวีค่ะ
ครับแม่สมระวี มาแล้ว อย่านะอย่านะอย่านะเออออกไปเห็นแล้ว อ่าอยู่ในสนามกี่แกน สี่แกนลูกใกล้อ่าลูกใกล้กว่าเล่นก่อนครับ ครับลูกนี้เล่นก่อนครับครับ ข้างที่สองกับข้างที่สามเล่นต่อเนื่องกันเลยครับ
กันนั่นเนาะ
สองต้องยิงเพื่อหนึ่งแต้มครับ
ยิงสามได้อยู่ ไม่เป็นไรเดี๋ยวเอาใหม่ดีละความนะ
เอ้ยความแต่ เอ้ยศูนย์
ป้าบอลสวัสดีแฮง ยิงอยู่ โอเค
อย่านะเออเอาละเพื่อหนึ่งแต้มครับต้องให้เขา
เก็บหนึ่งแต้ม เยี่ยมมาก
หนึ่งแต้มเก็บตุนไว้ก่อนแล้วครับ
ถ้าอย่างนั้นนะถ้าตัว เอ๊ะมันยิงถนัดมันยิงมันต้องยืน
นี่ตัว
สอง
ถนัดของคนอย่างนั้น
ยิงปะ
เพราะฉะนั้นเกมนี้ครับไข่ตีเซิร์ฟ ดีวางดียิงดี สามช็อตได้แต้มแน่นอนครับ
หน่อยเดียว นี่ไก่ไปหน่อย
ป้าดาราถึงได้
สามต้องยิงเอ้ยสุดยอดโอ้โหระยะนี่ ตรา นี่ครับเสน่ห์ของ G โฟ คือบังคับให้ทุกคนต้องยิงครับแล้วก็ ระยะที่ มันก้ำกึ่งว่าจะยิงหรือไม่ยิงเนี่ยบังคับให้ต้องยิงฮะ
ยิง
นี่ฮะระยะนี้ครับถ้าแข่งสโตรกนี่อาจจะมีการวางแหมหนึ่งช็อต
มันตั้งไกลหน่อยมันจะยิงได้ แม่นไง
แต่ถ้าเป็นเกม G โฟ ต้องยิงครับ
มันชอบยิงไก่ได้
แล้วเขาจะหันไฟ แล้วเขาจะหันช็อตสวยๆแบบนี้ครับ
อันนี้ตะกี้ป้าดาราได้
อ่าใครได้คะแนนหนึ่งคะแนนเป็นคนล่าสุดขึ้นก่อนครับ อ่า ส่วนคนอื่นๆก็ขึ้นตามลำดับเดิมนะครับบ่มีการเปลี่ยนแปลง ตอนนี้เสนอสนามสองครับ ไปแล้ว โอเค
ไม่เฟย ไปไหนล่ะ
มาแล้วครับช็อตหนึ่งครับ ขอฮื้อบดีออกเป็นใจได้ อย่าออกเป็นใจได้ โอเคห้ามออกข้างห้ามเลยเกตนะครับ
เลยเกตมาได้แล้วแหละ
ครับถ้าเลยเกตกับศูนย์เหมือนกัน
นั่นเลยก็
บ่เลยครับบ่เลย อ่าต่อไปครับคนที่ สาม เซิร์ฟแรกบ่มีการมากลูกนะฮะ ถือว่าลูกของผู้แข่งขันเป็นอุปสรรคสนามไปในตัว ถ้าลูกไข่จนกระดอนออกนอกสนามก็ถือว่าโจกไล่ไปนะฮะศูนย์แต้มทันที อ่า
มาเลยมาเลย
เยี่ยมครับ <laughs> อากาศร้อนเอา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 เอ้ยยังอยู่ยังอยู่ สิบคนเหมือนกันครับไม่ยิงกับสิบคนประจายกับสิบคนครับ โอ้ เยี่ยมครับ ปกติแล้วเกม G โฟร์ ฟุตบอลจะ ลงก้วนกันแค่ห้าคนถึงจะเล่นสนุกนะฮะ แต่ตอนนี้เขาถือว่าเป็น เกมพิเศษ ในการชิงเสื้อและก็เป็นเกมสาธิตนะฮะให้สมาชิกได้ ทดสอบ ในการนับคะแนนนะฮะแล้วก็วิธีการเล่น
เปิ้นมาออกก็ออกนะ
ยังมาเต็มรูปแบบเตื้อนะฮะแต่ถ้าเล่นได้เกมเล่นเกมนี้ได้วันนี้ก็ถือว่า เข้าใจในการนับแต้มแล้วครับกติกาคร่าวๆนี่ครับอือหือละเอียดขึ้นครับแต่ละคนแต่ละเอียดแล้วก็ยัง ยิ่งละเอียดยิ่งพลาด <laughs> ยิ่งระวังยิ่งพลาดนะ นี่ฮะ
เอาไหมเอาไหม
ยังมีโอกาสนะยังมีโอกาสแต่กี้ก็มีหันแล้วนะฮะแต้มตัวท้ายนี่พลิกขึ้นมานำชนะได้นะ ลุงขยันนี่สุดยอดครับมี แต้มเดียวพลิกขึ้นมาเป็นสามแต้มเต่าแล้วก็โดดไปเป็นห้าแต้มคว้าเสื้อจีโฟกไปใส่ได้ ศูนย์ เอาครับเหลือแฮมสองคนครับ
หน้าจอยแล้ว
<laughs>
โอ้ใจมาตั้ง
เป็นว่าคนตีตีออกนี่ใครเข้าห่มไม่ได้เนาะ ห่อนนี่เนาะ
ไปปุ่นละอันเหลือละ
เรียบร้อยแฮมหนึ่ง อ้าวเหลือแฮมหนึ่งคนครับ
หนึ่งสองสามสี่ห้ากำนี่เหลือหกแกนตะกี้เหลือสี่
มาแล้วแกนที่หก
จนจน ป้าป้าพรน่ะ อ่าป้าพรไป
เอออ่าเหลือหกแกน เล่นก่อนครับ ครับผมของขาย
โอ้เยี่ยมจังเลยประพรได้สองแต้มเลยเฮ้ย
ไม่ว่าเลยกัน <laughs> ไม่ว่าเลยกัน
ตีกัด ตีกัดก้อยแล้วนะ
อ้าวมาแล้วเอายืดยืดโอ้โหรุ่นสุดๆถ้าได้แหมหนึ่งแต้มเป็นสอง สองแต้มนำแล้วโอ้
เนี่ยมาแต้มได้ อินดูอินดูคนเฒ่า
อ้าวเยี่ยมมากครับ
ไปตามมาด้วย
หนึ่งแต้ม
ดวงสนิทอะไร
ไม่ได้สักเกม
อ่าขอแต้มเดียวไว้ก่อนนะฮะ
ไม่ได้สักเกม ออก
เยี่ยมมากครับผม ได้หนึ่งแต้ม
ลุงยันได้ห้า
อ้าวกลัวล่ำเลย
หัวล่ำกันตาย
อ้าวเอาละ
ทำไม หมดเฉดอีกแล้ว จอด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 เยี่ยมเลยเยี่ยมเลย
โอ้ยยังมีมุมอยู่ยังมีมุมอยู่ ยังมีมุมอยู่ครับ
นำไว้นำไว้ คิดเหมือนผมเลย
หนึ่งแต้ม อุ้ยลูกนี่แหงไป โอเคอ่าแต้มนำขึ้นก่อนครับ ตอนนี้ตอน ตอนนี้ใครก่อน ป้าพรนะครับ
ดารา
อ่ะ สองแต้มสองแต้มที่หลังขึ้นก่อน
มาได้แล้วหมดหวัง
อ่ามาละสอง
สองสามเกตก็ล้อสามเกิน
อย่าเพิ่งทอดใจแหมสามเกตเนี่ย ถ้าวางแล้วยิงจบสองได้นี่ก็แต้มโดดขึ้นมาเลยนะ อย่าเพิ่งทอดใจครับบ่ห่างครับถือว่า มีโอกาสพลิกได้ตลอดครับ
ประพรสู้สู้
ต้องใจสมาธินะฮะ ไปแล้วหูยนี่ครับส่งไปให้ได้ไก่ที่สุดแต่ขอยาออกยาออก โอเค เอาละผู้นำเหนียวแบบนี้ ผู้นำต้องเหนียวให้ตลอดนะฮะ เรียบร้อย คนได้แต้มขึ้นมาก่อนเลยครับ ในเกม G โฟร์ เขาจะเล่นสิบสองสนามนะแต่วันนี้เขาเป็นเกมสาธิตเอาแค่ห้าปอครับ
อากาศมันร้อนหด
ร้อนครับร้อนนะ เดี๋ยววันพุธนี่ G-Folk กลับไปตีสนามสันซ้ายแห่งหนึ่งสนามนะฮะ
สันซ้ายปะกล้วยสันซ้าย
ครับปะกล้วยสันซ้ายครับ
เปิ้นเปิ้นมาใจห้อง บลาดแล้ว เปิ้นมาใจห้องงานสนามสันซ้ายห้องปะกล้วยเจ้า
ปะกล้วยครับ
ปะกล้วยเจ้า
อ๋อแล้วแล้ววัดปะกล้วยล่ะ
ปะกล้วยสันซ้ายนั่นแหละเจ้า ปัจจัยอันนี้เขาไปสนามอบจ
เอาไปเจอปลาตึงนะครับ
อยู่ปาตึง อ๋อ คนละสนาม คนละสนาม
อ่าปลากล้วยสันซ้ายนี่คือวัดปลากล้วยมั้งครับอ๋อครับ วัดปลากล้วยสันซ้ายนี่ผมไปมาแล้วนะฮะแล้วก็เป็นหนึ่งในสิบสองราศีของ G-Folk ไปเรียบร้อยแล้วนะปหลวงกมลก็ ยินดีครับให้ G-Folk ไปจัด ตีปลากล้วยนะฮะเป็นหนึ่งสนาม ส่วนปลาตึงนะ สันซ้ายปลาตึง ก็วันพุธเดี๋ยวเขาคงจะได้หันสนามกันครับ โอ้
ไปกลางจัดดีนี่
แชมป์นั้นยังอยู่เหมือนเดิม
แชมป์ยังอยู่เหมือนเดิม
<laughs> เอาแล้วครับตอนนี้
ไปกลางจะกิน
ผู้นำยัง ยังนำอยู่นะฮะแล้วก็ลูกก็ยังบ่ออกเตื้อนะฮะ และนี่ก็เป็นสนามที่สาม กวนใจ ทำสถิติไว้ห้าแต้มนะฮะลุงขยันนะฮะ ทำไว้ ผมว่า ยอดฝีมืออยู่